สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่องของ Namiaung นะคะ ซึ่งวันนี้เนโอก็จะมาทำ vlog หนึ่งวันในชีวิตมหาวิทยาลัยนะคะทุกคน
ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอน ก็ดอกนีออนบานค่ำ
ไปสอบนะคะทุกคนมีสอบตอน สิบเอ็ดโมง ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้แปดโมงสี่สิบหกนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้ว เสร็จหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะทำอะไร คือมีสอบ สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ทำเสร็จหมดแล้ว ก็น่าจะอ่านหนังสือนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่มหาวิทยาลัยค่ะและก็เดี๋ยวไปเจอกันที่มหาวิทยาลัยนะคะทุกคน ซึ่งเนี้ยจะเล่าให้ฟังกันว่าตอนเนี้ย อากาศตอนเนี้ยคือหนาวมาก หนาวแบบหนาวมาก คือที่เหนือตอนนี้คืออากาศหนาวแบบหนาวตายโหง โอ้คือแบบมันเข้าหน้าฝนด้วยแหละ แล้วก็เมื่อกี้ฝนก็ตกนะคะ เมื่อเช้า เมื่อเช้าไม่อยากลุกเลย เมื่อเช้าฝนตกหนักมาก แต่ว่าต้องลุกเพราะว่าต้องมาแต่งตัวแล้วก็เอออ่านหนังสือตอนเช้ามันมันจะได้แบบสมองแล่นนะคะทุกคนโอเค พอเมื่อวานทำข้อสอบไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่มหาวิทยาลัยบ๊ายบาย
ตกมาตั้งนาน เงินในบัญชีก็มีอยู่แค่นั้นคือถึงคนต่างบ้านบ่เหมือนจะปิกบ้านเฮา ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอน ก็ดอกนีออนบานคำ ชน
รองเท้ารองเท้ากูไปหมดแล้วอีดอก สถานการณ์รายงานตรงจากน้องนีโอนะ มึงเอาดีๆวันนี้กูเดินมาคนเดียวคือแบบเหงามาก
อยากมีร้านอาหารขายของกินบ้านเอง จากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานคำตะวันลาท้องฟ้า
ไปค่ะทุกคน กูเหนื่อยมากเลยตอนนี้เอาดีๆป่ะ กล้องสั่นไม่ไหว ตึกละอารมณ์ดีขึ้นไหมคะทุกคน คุณรู้สึกกูอารมณ์ดีไหม คือมันอากาศเย็นนะเมื่อเช้านี้แบบหนาวมาก พอกูเดินออกมา พอกูเดินขึ้นมาเท่านั้นแหละ ร้อนค่ะ ร้อนเหมือนเดิม แต่ว่าตึกด้านหน้านะทุกคน ตึกตรงนั้นเนาะ เดี๋ยว เราจะ เดินลงไป ต่อนะคะ อันนี้คือรูปแบบตึกมันจะประมาณนี้ ข้างในนั้นก็จะเป็นแบบ เป็นสี่เหลี่ยม นะคะ โอ๊ยกูเหนื่อย คนเยอะมาก แบบคนเยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ เดินไปเจอละ เจอห้องสอบละ กูเขียนคิวเข้มไปว่าวะเนี่ย วันนี้ทา cushion ลอมแมนมา มันก็หลุดนั่นแหละ มันก็ไม่ค่อยอยู่อะค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่าอากาศมันจะหนาว พอกูเดินมันก็ไม่หนาวแค่นั้นแหละ อันนี้อยู่ที่หน้าห้องสอบนะคะทุกคน อยู่กับเพื่อน แล้วเพื่อนยังไม่มา มีคนเดียวเนี่ย แล้วมึงถอดหน้าสดเลยนะ เออ ถอดแมสเลยนะ มันเกิน
อะไร กูหายใจไม่ออก
กูลง YouTube นะคะจบ
อ้าวไม่เป็นไร
ตอนนี้อยู่กับน้องบีมนะคะทุกคน เราสอบเสร็จแล้วนะคะทุกคนวีจะทำหน้าแบบนั้นลง YouTube เอาดีๆ <laughs> คือตอนนี้เราสอบเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็ มีความสุขกับการทำข้อสอบมากๆเลยนะคะทุกคนในวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ไม่ต้องมาอยากออกกล้อง ไม่ได้สวยขนาดนี้
ไม่ไป
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะไปหาอะไรกินแล้วก็ นี่คืออาคารนะคะ มันจะเป็นช่องๆแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นโรงอาหารจะมีชั้น ชั้นนี้ แต่ว่าถัดไปมันน่าจะมีชั้นโรงอาหาร คือมันมีทุกทุกช่องนะคะ ทุกคน เกือบทุกช่องเนาะ อืม มันจะมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน ชั้นสองชั้นนะคะ อ่ะ แล้วก็มอที่นี่ตึกมันไม่เท่ากันเนาะ ตึกด้านนู้นอาจจะเป็นชั้นหนึ่ง ด้านนี้อาจจะเป็นชั้นสองก็ได้อย่างเงี้ย นะคะ ไปนะโอเคทุกคนนี่ดาราสาวกำลังจะแบบว่า เดินไปที่ห้องน้ำเออเมื่อกี้ก็มาไม่ใช่หรอมาทำไมอีก พี่นางสาวเพชรยดาเข้าห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ อีไอเร็วๆ อีไอเข้าห้องน้ำว่ะ ตอนนี้เนียวอยู่ที่ห้องสมุดนะคะทุกคน อะไรนะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องสมุดนะคะทุกคนเนียวอยู่ร้านกาแฟ ในห้องสมุดนะคะทุกคน
อาหารอยู่ตะวันแดงเดินโต๊ะมาตั้งนานเงินในบัญชีก็มีอยู่แค่
นี่นะคะน้องอาสือทักทายกล้องหน่อยค่ะ อ่ะแล้วสื่อสอบวันนี้รีวิวการสอบวันนี้หน่อยค่ะเร็ว
รีวิวการสอบวันนี้นะคะ อ่านมาเยอะมากแต่ว่าข้อห้าคือไม่ได้ตอบอะไรเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ จำชื่อเพื่อนไม่ได้หรอ
นึกไม่ออก ไม่ใช่ไอ้เหี้ยอันนั้นมันข้อหก
เออข้อห้าอ๋อข้อห้ากูกูตอบอ่ะกูตอบว่าไงรู้ไหม
อ่าฮะ
นี่นะคะทุกคนเนี่ยเราก็ซื้อเป็นลาเต้เย็นนะคะ แล้วซื้ออะไรมาทั้งสองอัน
เอฟเสื้อมาค่ะ เสื้อจากร้านของเพื่อนนะคะราคาถูกมากเลยแล้วก็แบบว่าน่ารักด้วยลายน่ารักด้วยนะคะเราจะมา unbox กันเลย
กินบ้านเอง จากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานคำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฝัน เป็นลูกจ้างกังนอนลำบากเท่าใดบ่ยัน ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนสู้งานเหนื่อยก็โทรหากันเนาะเราคนภาคค่ำ
ตอนนี้โอก็เดินมาถึงประตูหลังแล้วนะคะบรรยากาศก็ร้อนค่ะไม่หนาวเหมือนเมื่อเช้าเลยนะคะ <laughs> คนละโยชน์กันเลยนะคะตอนนี้อัน
ไหนอะเนี่ยเหรอ
อืมตอนนี้โอก็เนี่ยค่ะบรรยากาศก็เป็นเนี่ยฝนตกๆจืดๆนิดนึงนะคะภาษาอีสานเรียกจืดนะคะ
จืน
อะไรเข้าตา ก็เดี๋ยวเราจะกลับหอกันนะคะทุกคนเพราะว่าเรามี something เนาะเราต้องไปทำงานกันต่อนะคะสืบเรางานเยอะกันมากเลยเขา ควายช็อต feel กูสุด มีงานนะคะนี่โอต้องไปเอาเอาออกออก ไปเดทกับผู้จัดบริหารชาแนลนะคะ เพราะนี่โอจะไปเอางานค่ะวันนี้เหมือนให้เขา กินจนหมดแล้วหรือมาทุกคน เนี่ยค่ะ มีอ่า อะไรนะหมูยอ ไก่ทอด ปูม้า ยำกุ้งสดกุ้งสุก อ่าคอหมูย่าง ลืมอ่านให้ดูอ่ะ
ดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานคำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชี
อยู่ที่ร้านส้มไก่กับตำนะคะทุกคนหน้ามอพะเยานะคะ อยู่ฝั่ง ประตูสามอ่ะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะทุกคนใกล้ๆซอยสี่มี อะไรวะ
มึงบอกประตูสามมึงดูประตู
เออไม่ใช่อยู่ตรงประตูหน้านะคะทุกคน อะไรวะอยู่ติดกับ ชายสี่นะคะทุกคนก็ใครจะมากินก็มากินได้นะคะ
โอเค
นิโอสวยมากเลยขอบคุณค่ะ พี่นิโอทำจมูกหมอไหนคะจมูกโด่งมาบุญถมวาปีนะคะอำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่นิโอทำมาร้อยห้าสิบนะคะไปทำกันได้ค่ะร้อยห้าสิบนี่รวมค่ายาแล้วนะคะตอนนี้โปรโมชั่นเนาะน่าจะเหลือประมาณสามสิบบาทนะคะ
จริงๆโอ้ค่ะ
พี่อาร์ตสื่อทำจมูกจะมี อันนี้นิโอไม่ทราบนะคะ ผู้จัดการนิโอเราก็ไม่ทราบนะคะ พี่นิโอผิวสวยมากเลยค่ะสีเมสวยที่ไหนคะไม่ได้สีขาวเกิดมาผิวนี้เลย พี่นิโอสูงเท่าไหร่คะร้อยเก้าสิบอัพค่ะ
ใช่
ยำอร่อยไหมคะอร่อยมากเลยค่ะมากินได้นะคะเขาให้เยอะนะมึงไม่แพงด้วย
นี่ก็แปดสิบนะ
อืม